วันนี้ก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับที่เป็นความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศ ซึ่งผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับ วันนี้ไปปฏิบัติภารกิจที่กองบัญชาการกองทัพอากาศที่ดอนเมือง เป็นประธานในพิธีประดับเครื่องหมายแสดงความสามารถในการบินของกองทัพอากาศให้กับนักบินหญิงครับ ถือว่าเป็นนักบินที่น่าภาคภูมิใจของกองทัพ และพิธีนี้ก็เป็นการมอบประกาศนียบัตรนักบินประจำกองแก่ศิษย์การบินฝ่ายยุทธการ ฝูงบิน 601 กองบิน 6 รุ่นที่ 1 มีนักบินหญิง 2 ท่านก็คือร้อยตรีหญิงชนนิสาสุภาวรรณพงศ์และร้อยตรีหญิงสิริธรลาวันเสถียรกองทัพอากาศบรรจุนายทหารสัญญาบัตรหญิงเป็นนักบิน ก็ไปคัดเลือกจากบุคคลที่มีใบอนุญาตนักบินพาณิชย์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็คัดเลือกมาอบรม แล้วก็มีคุณสมบัติตรงตามที่กองทัพอากาศกำหนด ทางผู้บัญชาการทหารอากาศบอกว่ายินดี แล้วก็ภูมิใจกับทั้งสองคน เป็นครั้งแรกที่กองทัพอากาศมีนักบินหญิง และเชื่อว่าจะใช้ความรู้ความสามารถมาเป็นประโยชน์กับประเทศได้
ครับก็ขอบคุณไปถึงพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกนะฮะที่เป็นคนเซ็นอนุมัติในโครงการนำร่องนี้ที่ต้องการมีนักบินหญิงนะฮะของกองทัพอากาศ
ครับ
ก็ได้มา2คนแรกนะครับถือว่าเป็นความภาคภูมิใจก็หลักๆครับหน้าที่คือจะมาปฏิบัติภารกิจในเครื่องบินลำเลียงแบบ 430 นะฮะประจำฝูงบิน 601 กองบิน 6 ก็ทำหน้าที่ คู่กับนักบินผู้ชายแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะฮะคงจะต้องฝึกทุกอย่างให้มันเชี่ยวชาญก่อนเป็นนักบินผู้ช่วยก่อนนะฮะเป็นนักบินผู้ช่วยที่1ขอแม่เป็นนักบินผู้ช่วยนักบินที่1ก่อนและถ้าเกิดว่าความสามารถพร้อมเพียงพอหรือว่า ชั่วโมงบินสูงเพียงพอแล้วก็ค่อยขยับขึ้นมา ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนักข่าวถามว่าเอ๊ะมีนักบินหญิงมาขับตัว 430 แล้วจะมีโอกาสไหมจะเห็นผู้หญิงไปขับเครื่องบินแบบขับไล่
ครับ
ทางพลอากาศเอกตรีทศก็บอกว่ามันอาจจะมีโอกาสก็เป็นไปได้ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมความเหมาะสมต่างๆส่วนปีหน้าครับกองทัพอากาศจะเปิดรับอีก5คนนะผู้หญิงคนไหนสนใจนะฮะหรือว่าใครที่มีใบอนุญาตนักบินพาณิชย์ตรีอยู่แล้วก็สามารถสมัครได้
ครับ
คือนักบินหญิงที่บินเครื่องบินพาณิชย์ของสายการบินต่างๆเนี่ยเราคงจะเห็นอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ
เรายังไม่เคยเห็นนักบินหญิงที่มาบินกับเครื่องบินของกองทัพอากาศ